สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเจอกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมก็จะมาจัด tier list หรือว่าการจัดอันดับนักเตะที่ดีที่สุดในตำแหน่ง ซี บี นะครับก็จะมีหลายๆตัวเลยแล้วก็รวมรวมถึงกิจใหม่ด้วยนะครับ โอเคครับตัวแรกนะครับก็เป็นเอเดมิเตาการ์ดนี้ครับก็เป็นตัวที่ผมใช้งานอยู่ประจำก็จุดเด่นเลยก็คือความไวความคล่องตัวแล้วก็กระโดดค่อนข้างที่จะสูงมากๆครับด้วยรูปร่างสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบหกแล้วก็น้ำหนักก็ถือว่าเป็นนักเตะที่น้ำหนักกลางๆแล้วก็ไม่ได้หนามากไม่ได้บางมากนะครับผมก็ยังตัวนี้ผมให้ ยู เอ นะครับแล้วก็ส่วนอีกร่างหนึ่งผมก็ยังให้จริงๆผมให้ A บวก A บวกทั้งคู่นะใช้งานดีมากถ้าเกิดใครใช้งานอยู่อ่ะจะรู้เลยว่าตัวมีเต่าโคตรดีเลยครับตัวไปเป็นอ่าฮุมเมลผมว่า B นะครับ B นะครับแล้วก็นารูตัวนี้นะครับผมก็ยังอยู่ใน A บวก แล้วก็แลกเปลี่ยนเป็นนารูแลกเปลี่ยนก็ยังอยู่ใน A บวกนะครับ ส่วน ตัวท็อปผมผมให้เป็น S เลยให้เป็น S เลยนะครับ เป็น S เลยแล้วก็ นารูเนี่ยคือเข้าบอลโคตรดีนะครับเข้าบอลแบบดีมากๆแล้วก็กระโดดสูงพลังแฝงแบบครบเครื่องมากมงลูกทรงพลังเน้น tackle จังหวะเข้าเบียดอะไรนะคือดีมากแล้วก็มีความคล่องตัวค่อนข้างสูงนะครับตัวต่อไปก็เป็นอีบาเนสนะอีบาเนสผมก็ยังให้ A ยังพอใช้งานได้เป็นตัวเก่านะตัวนี้จะเหมือนมิลิเตาเลยครับแต่มิลิเตาจะตัวหนาหน่อยแล้วก็สูงกว่านิดหน่อยครับแล้วก็เป็นอ่า ตัวเป็นตัวเพชรในตมตัวนี้ก็อยู่ในโหมด A ครับแล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นฟันไดตัวนี้ก็ S บวกครับลูกลูกโนหนึ่งลูกกลางอากาศนะแต่ก็จะมีข้อเสียในเรื่องของความไว speed ต้นนิดหนึ่งแต่โดยรวมถือว่าเป็นตัวที่เข้าบอลแน่นแล้วก็แทบจะเป็นตัวที่เข้าบอลดีที่สุดในเกมนะผมว่ามันเข้าบอลดีมากนะเพราะว่ารูปร่างอ่าสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแล้วก็หนัก เก้าสิบห้า แล้วก็ตัวใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็เก็บลูกกลางอากาศเก่งมากๆแล้วก็มงลูกเตะมุมโคตรเก่งเลยนะครับส่วนฟันไดตัวนี้ผมก็ยังให้ S นะนี่ตัวนี้ตัวรองครับตัวนี้จะต่างจากตัวท็อปตรงที่ความเร็วครับความเร็วตัวท็อปเนี่ยจะดีกว่าค่อนข้างที่จะขาดเลยแต่เรื่องของพลังเกมรับอ่าก็ใกล้เคียงกันตัวนี้จะเป็นร้อยร้อยนะครับเรื่องร่างกายแล้วก็เกมรับก็เป็นร้อยร้อยนี่ก็จะเป็น เก้าสิบแปดหรือเก้าสิบแปดเนี่ยแหละครับ แล้วก็ฟันไดตัวนี้ก็เป็นการ์ดดำตัวนี้ผมก็ให้ A บวกนะครับสาเหตุที่ผมเอาฟันไดสามร่างนี้มาคือเป็นฟันไดที่คุ้มราคาที่สุดละนี่ครับแล้วก็เป็นฟันไดตัวนี้ตัวรองสำหรับคนงบน้อยก็อยู่ในโหมด A บวกนะครับก็ไล่เลยแล้วแต่งบเราเลยนะครับนี่ครับงบเราก็ไปได้หมดเลยถ้าเกิดใครไหวนะครับส่วนคุณเด้ตัวนี้ก็ A ครับตัวค่อนข้างที่จะเล็กนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เป็น ซี บี เพชรในตมตัวนี้ก็อยู่ใน B บวกเพราะว่าตัวเล็กมากๆครับตัวต่อไปก็เป็นโลลงบองตัวนี้ผมให้ S เลยนะครับก็ค่าพลังก็ต้องรอตัวใหม่เพราะว่าค่าพลังมันเป็นมันเป็น patch เก่า meta เก่านะครับแต่โดยรวมถือว่าเม็ดแดงเม็ดส้มยังเล่นได้ดีอยู่ครับด้วยความคล่องตัวค่อนข้างที่จะสูงเลยลงบองแล้วก็ เอ ไอ ค่อนข้างที่จะฉลาดนิดนึงอาจจะมีเหวอบ้างบางครั้งนะเพราะว่าพลังมันเก่าแล้วครับ แล้วก็ลงบองไอคอนตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น A บวกนะครับ แล้วก็วารานตัวนี้ก็เป็นวารานที่ดีที่สุด ผมว่า เอ ไอ มันดีมากๆนะ จิ้มบอลดีมาก ผมให้เป็นอ่า A บวกอยู่นะ ตัวนี้ดีมากๆครับ แล้วก็น้ำมันไอคอนล่างอ่าล่างล่างนี้ผมก็ยังให้เป็น A บวก A บวกอยู่นะครับ ก็มันตัวนี้มันเหมือนมันกระโดดไม่ค่อยเก่งนะ มันสู้ตัวท็อปตัวนี้ไม่ได้ครับนี่ครับตัวนี้ก็จะเป็น S บวกครับน้ำมันก็ครบเครื่องในเรื่องของความไวแล้วก็การเข้า tackle คือการแย่งเบียดคือดีมากๆนะครับ ไม่เป็นรองเลยนะครับ ก็อยู่ในโหมด S บวกเลยครับ S บวกเลยครับ ส่วนลากัวตัวนี้ก็เป็นตัวที่อ่าลูกรัก อี เอ ผมว่าโคตรเก่งนะตัวนี้โคตรเก่งนะ ใครงบน้อยเนี่ยมาจัดได้นะครับ ก็ราคาไม่แรงครับ ก็สำหรับคนมีงบไม่ค่อยเยอะ ผมว่ายังอยู่ใน tier เอส เอ บวกนะครับ ก็ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีเลยวิ่งไวแล้วก็ตัวสูงด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมว่าเป็น A บวกนะอ่ากองหลังฟินแลนด์นะครับ แล้วก็เอริกไบยี่ก็อยู่ใน B แล้วก็สล็อตแบ็กก็ยังพอเล่นได้อยู่ใน B ก็พวก B เนี่ยคือพอเล่นได้ครับ พอเล่นได้งบถูกนะครับ ส่วนคิมมินแจตัวนี้ผมก็ยังอยู่ใน S นะ ยังให้อยู่ใน S นะ เพราะว่ามันจะอารมณ์เดียวกับบองเลย แต่มีความไวความคล่องตัวเนี่ยพอๆกัน แล้วก็พลังเกมรับค่อนข้างที่จะโอเคเลยลงอ่าคิมมินแจนะครับ แล้วก็ส่วนคิมมินแจเขียวตัวนี้ผมยังให้อยู่ในโหมด A บวกนะ A บวกนะครับ แล้วก็คิมมินแจตัวนี้ก็อยู่ใน A บวกสองตัวนี้จะต่างกันที่เรื่องของพลังเกมรับครับ ก็พลังเกมรับตัวนี้จะดีกว่าประมาณนิดหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ก็แต่ความเร็วจะพอๆกันนี่ครับ ใครงบเยอะงบน้อยก็สองสามารถจัดได้ครับ แต่ตัวนี้จะพลังในเกมเรื่องของเกมรับเนี่ยจะดีกว่าตัวสีเขียวนะครับ ก็กรณีตัวนี้ก็ยังอยู่ใน A ครับเล่นได้อยู่นะครับ แล้วก็แบดดี้คิงอยู่ B เบเมอร์เล่นได้ครับ B นะครับ ก็รูปร่างดี ค่าพลังเกมรับดี แล้วก็รูปร่างดี ข้อเสียเลยก็คือเรื่องของความช้านะครับ แล้วก็เป็นกองหลังตัวใหม่นะครับ ที่เข้ามาใหม่แล้วเป็นกิจ เอ็ม แอล เอ็น นะ ตัวนี้ก็ work rate ดีต่ำสูงแล้วก็ตัวใหญ่ ข้อเสียเลยก็คือเรื่องของความคล่องตัวแล้วก็ความเร็วนะครับ ก็นอกนั้นคือดีแบบแย่งโหม่งคือดีมากๆครับสำหรับคนงบน้อยนะครับ แล้วก็บาร์โตนี่ก็อยู่ใน B นะครับ ส่วนเนต้าตัวนี้ผมว่ายังอยู่ใน S นะ ให้ให้อยู่ใน tier S ก็จะอารมณ์ร่างอัปเกรดของมิเตาเลยครับ อารมณ์แบบมิเตาอัปเกรด ก็รูปร่างก็พอๆกับมิเตาเลย ก็จะวิ่งไวกว่า แล้วก็มีพลังเกมรับค่อนข้างที่จะสูงเลย ตัวนี้ก็อยู่ใน S นะครับ แต่ก็แอบมีจังหวะที่อาจจะเบียดไปได้ในบางจังหวะนะครับ ก็โดยรวมถือว่ายังใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆครับดูครับเนต้านะครับ ความไวคือดีมาก ส่วนโกโดบาตัวนี้ก็ยังอยู่ใน A นะครับ แล้วก็ตัว ซี บี กองหลังของเลเวอร์ตัวนี้ก็อยู่ในในอ่าผมให้เป็น A บวกนะ ตัวนี้ใช้งานดีมากๆครับ วิ่งไวมากครับ วิ่งมาโคตรไวเลยครับ แล้วก็เป็นกองหลังอ่าของลีกซาอุตัวนี้ยังอยู่ใน A ผมก็ทับไปเลย จอห์นสโตนก็ยังอยู่ใน A นะครับ A นะครับ แล้วก็เคมเบลผมว่าก็ยังอยู่ในอ่า A บวก A บวก ถ้าเกิด work rate มันไม่ค่อยสวยมากๆครับ work rate แต่เรื่องของการ tackle การแย่งโหม่งผมว่าดีมากๆนะ แต่เสียงเดียวคือ work rate แล้วก็มี speed ต้นนิดนิดหน่อยๆแต่โดยรวมผมว่ายังใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีเลย ผมว่าขยับขึ้นไป S ได้เลยครับยังยังผมยังให้ S นะ ผมว่าขยับขึ้นไป S ได้เลยครับ แล้วก็คานาวาโรผมก็ยังอยู่ใน S นะ ถ้าเกิดไม่ตัดเรื่องลูกของกลางอากาศอะเรื่องของอ่าการเข้าสกัดนะผมว่ามันเก่งมากๆครับคือเข้าแย่งบอลเนี่ยโคตรดีนะครับ แต่เรื่องลูกกลางอากาศอาจจะแย่นิดนึงเพราะเพราะว่ารูปร่างมันสูง ร้อยเจ็ดสิบ กว่านะครับ ด้วย meta เกมปัจจุบันก็คือเน้นในเรื่องของการ crossing หรือว่าเปิดโหม่งครับทำให้ตัวนี้ก็จะดู drop ๆดู เหมาะกับคนเล่นหลัง ห้า ก็เล่นได้นะครับ หลัง สอง ก็เล่นได้นะครับ ถ้าเกิดใครไม่อ่าซีเรียสเรื่องของการโดนเปิดโหม่งนะครับ แล้วก็คูมันไม่ค่อยเหมาะกับ ซี บี นะผมว่า B ครับเดลิทแค่ A ครับเดลิทครับเพราะว่าพลังค่อนข้างที่จะตกแล้ว แต่โดยรวมลูกกลางอากาศยังเก็บกินได้อยู่ แล้วก็ข้อเสียเลยก็คือความช้านะครับ แล้วก็ทาก็ยังอยู่ใน A ครับเหมาะกับคนที่เล่นหลังห้ามากๆครับเพราะว่ารูปร่างโคตรใหญ่เลยครับแล้วก็คอสโตมันก็อยู่ยังอยู่ใน A บวกตัวนี้ยังอยู่ใน A บวกเพราะว่าความลงความไวคือดีมากๆ work rate ก็จะเหมือนอ่าแคมเบลเป็นต่ำปานกลางนะครับแต่เรื่องความความไวแล้วก็รูปร่างคือดีมากๆ แล้วก็อาราโฮตัวนี้ก็ยังอยู่ใน A บวกอาราโฮดำดำนะครับแล้วก็เป็นตัวท็อปตัวนี้ก็ยังให้อยู่ A บวกอารมณ์เดียวกับฟานไดก็จะเป็นอ่าสายดักบอลแล้วก็รูปร่างคือสูงใหญ่สูงใหญ่ด้วยนะครับสูงใหญ่แล้วก็โหม่งดีมากๆครับแต่พลังมันค่อนข้างที่จะเก่าต้องรอตัวใหม่ๆเข้ามานะครับส่วนเตียโก้ซินวานยังอยู่ใน A ครับเพราะว่าต่ำมากๆครับแล้วก็มากินยอก็ยังอยู่ใน A บวกนะครับตัวนี้คือวิ่งไวความคล่องตัวค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับก็เอามาเล่นได้แต่ข้อเสียเลยคือบางมากๆครับบางมากตัวค่อนข้างที่จะเล็กนิดนึงนะครับ ตัวต่อไปก็แท็บโซบาแท็บโซบาก็ยังอยู่ในอ่าผมว่ายังยังให้ S ได้เลยแท็บโซบายังให้ S ได้เลยเพราะว่าความไวแล้วก็ตัวค่อนข้างที่จะใหญ่ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดี work rate กลางๆ อาจจะมีเหวอในบางจังหวะที่แบบอยู่ดีก็วิ่งดันขึ้นมาครับในบางจังหวะแต่โดยรวมก็ยังเก่งอยู่ครับยังเก่งให้เป็น S เลยนะครับแล้วก็มากินยอตัวนี้ก็ผมว่าพอๆกัน แต่ตัวนี้ดีกว่า แล้วแต่งบเลยผมว่า แล้วก็โกนาเต้ก็ยังอยู่ในอ่าในอ่าผมให้เป็น S เลยโกนาเต้ยังอยู่ใน tier S เลยถ้าตัดถ้าตัดเรื่องของความไวแล้วก็พลังแฝงนะผมว่าอยู่ในประมาณ A บวกหรือ S เลยนะแต่ผมให้ เอ็น เอส นะโกนาเต้ตัวนี้รูปร่างดีมากๆครับแล้วก็ราคาแอบแรงนิดนึงแล้วก็กองหลังตัวนี้ก็ A บวกครับอันนี้ครับแล้วก็กอมนีร่างขาวเขียวยังอยู่ใน A วิดิตก็ยังอยู่ใน A บวกตัวนี้ก็สำหรับคนงบน้อย สามสิบสี่สิบ ล้านไปจัดกันได้ครับเม็ดแดงนะตัวนี้ก็ยังพลังยังไม่ตกยังมีความไวนิดนึงยังไม่ช้าเกินเกินไป แล้วก็รูปร่างคือดีมากๆ แล้วก็การเก็บกินลูกกาอากาศการ tackle เนี่ยคือยังยังยังเก่งอยู่ครับยังเก่งยังอยู่ใน A บวกเนี่ยนะครับบ๊อบบี้มัวผมว่ายังไม่ค่อยเหมาะครับ B ครับแล้วก็คาวาโยก็ยังอยู่ใน A บวกเพราะว่าอารมณ์เดียวกับคานาวาโรเลยครับอารมณ์เดียวกับคานาวาโรนะคาวาโยนะครับ ถ้าเกิดใครเป็นสายแบบว่าดักบอลนะผมว่าคาร์บาโยสกัดบอลดีมากๆ work rate เป็นต่ำสูงนะครับ แล้วก็ ข้อเสียเลยคือความไวนะครับ ความไวแล้วก็รูปร่างนะครับ ก็ต้องระวังนิดนึง แต่ซื้อมาเล่นได้ครับ ค่อนข้างที่จะสกัดบอลค่อนข้างที่จะจิ้มบอลเก่ง แล้วก็ฉลาดมากๆนะครับ คิมินแจดำก็ยังอยู่ใน A บวกนะครับผมยังให้บวกสำหรับคนงบน้อยก็ยังใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีเลยดีเลยนะครับ แล้วก็รูเบนดีอาร์ตัวนี้ผมยังให้ S นะ ถ้าตัดเรื่องของความไวและความคล่องตัวเรื่องของการ เอ ไอ การเข้าสกัดผมว่าอยู่ในใน tier S ได้เลยนะครับ เพราะว่าพลังมันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็สกัดบอลค่อนข้างที่จะแม่นเลยนะครับ แล้วก็เป็นรูเบนดีอาร์ร่างนี้ก็ ยังอยู่ใน A บวกนะผมให้เป็น tier A บวกเลยแล้วกันนะครับ ก็ เรื่องของความไวนั่นแหละ แต่ผมว่าถ้าเกิดใครงบไม่ถึงผมว่าเพิ่มมาตัวนี้จบๆไปเลยครับ ถ้าเกิดใครชอบรูเบนดีอาร์นะเขาว่าสกัดบอลอะไรเนี่ยดีมากๆครับรูเบนดีอาร์นะครับ แล้วก็ดันเต้ยังอยู่ใน A บวกครับ ก็มันช้ามากๆ แต่เรื่องของการเข้าสกัดแล้วก็การเก็บกินลูกกากาถือว่าทำได้ค่อนข้างที่จะดีเยี่ยม เรียกว่าดีเยี่ยมเลยนะครับ แล้วก็ซาลิบา ยู ซี แอล ก็ยังอยู่ในผมยังให้เป็น A บวกนะครับ แล้วก็ซาลิบาตัวรองตัวนี้ผมก็ยังให้เป็นอยู่ที่ A บวกนะ ผมว่ามันพลังมันต่างกันแค่ไม่เยอะครับ ตัว ที วาย จะพลังเกมรับค่อนข้างที่จะดีกว่า แต่เรื่องของความเร็วผมว่าพอๆกัน ข้อเสียของซาลิบาเลยคือความคล่องตัวค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ แล้วก็ speed ต้นนะครับ แต่เรื่องลูกกาอากาศการเข้าสกัดถือว่าดีเยี่ยมอยู่ครับ ยังไม่แย่นะครับ แล้วก็เป็นซาลิบาตัวท็อปผมก็ยังให้อยู่เป็นอ่า tier S นะ ยังอยู่ใน tier S นะครับ เพราะว่า stat พอๆกับไดนี้เลย แต่เรื่องของรูปร่างและและ เอ ไอ เนี่ย ผมว่าไดกินกินกินซาลิบาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ก็สามารถจัดได้ซาลิบาถ้าเกิดใครเล่นข้อมือนะครับ แต่ผมว่าถ้าเกิดซื้อจริงๆก็แล้วแต่คนถนัดนะแต่ผมโดยรวมผมว่าเก่งคู่ แต่ผมว่าไดคุ้มกว่านะครับ ต่อไปคูลิบัลลี่ผมว่าอยู่ในอ่า A บวกผมว่าอยู่ใน A บวกนะ เพราะว่าความเร็วกับความคล่องตัวคือน้อยมาก แต่เรื่องของการ tackle แล้วก็การวิ่งเบียดนะผมว่าดี เพราะว่ารูปร่างมันค่อนข้างใหญ่ แล้วก็พลังงานคือวิ่งหมดไวมากๆนะครับ ยังไม่ถึง แปดสิบ เลย ผมว่ามันหมดหมดไวไปหน่อย เพราะว่ามันต้องวิ่งทั้งเกมนะครับ แล้วก็ กองหลังบาริซี่ผมว่า A บวก A A เฉยนะครับ แล้วก็มาร์เวสผมว่าแค่ A ผมว่ายังไม่ค่อย meta นะมาร์เวสผมว่ายังเฉยๆ เพราะว่าพลัง พลังที่ในเกมให้มา ผมว่าเล่นจริง ผมว่ายังไม่ได้ หวือหวาหรือว่าโหดอะไรนะ แต่แค่พอเล่นได้เฉยยังไม่ได้ไม่ไม่โหดเหมือนพวกนี้ครับเนต้าแคมเบลอะไรนะพวกนี้ยังมีทรงอยู่เขาเรียกว่ามีทรงอยู่นะครับแล้วก็รูปร่างค่อนข้างดีผมว่ามันเหมาะกับ ซี ดี เอ็ม มากกว่า ซี ดี เอ็ม อ่าตัวกลาง holding อะไรเงี้ยเหมาะกว่า กอมบานีพรามตัวนี้ผมว่ายังอยู่ใน S นะผมยังให้อยู่เนี่ยด้วยความฉลาดของมันนะครับแล้วก็พลังแฝงค่อนข้างที่จะครบเครื่อง ผมว่ายังเล่นได้นะ แต่เราต้องระวังในเรื่องของความเร็วนิดนึงนะครับ แต่โดยรวมผมว่ายังฉลาดอยู่ครับยังเล่นได้นะครับ แล้วก็เนต้าตัวนี้ผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ผมให้เป็น A บวกละกัน แล้วก็เฟอร์ดินานก็ยังใช้งานได้ดี ผมเฟอร์ดินานก็ยังให้ เอ็น เอส ได้เลยครับ เฟอร์ดินานผมยังให้เป็น S ได้เลย เพราะว่าเรื่องของพลังเกมรับแล้วก็ความเร็วถือว่าใช้ได้ แล้วก็ไม่แย่ด้วยครับ ก็ยังเล่นได้อีก meta นี้ก็ยังไม่ตกนะครับ แล้วก็ลูดิเกอร์ตัวนี้ผมว่า A บวก ยู ซี แอล ส่วนตัวนี้ผมว่าก็ยัง ยัง A บวกนะ จริงๆผมว่าลูดิเกอร์ตัวนี้ A ดีกว่า แล้วก็ตัวนี้ผมว่า A บวกเพราะว่ามันวิ่งมั่วไปนิดนึงผมว่านะ มันยังไม่ได้แบบแบกกองหลังอะไรแบบสู้ตัวตัว tier S ขนาดนั้นนะ แต่ผมว่าก็ยังให้ได้นะ ยังเทียบเทียบพอๆได้อยู่ ผมว่ายังให้ได้ครับเป็น S นะครับ ก็ต้องระวังในเรื่องของการวิ่งมั่วของมัน มันจะเป็นกองหลังประเภทวิ่งไล่หัวชาวบ้านครับ ก็สามารถเอามาจับจองแล้วก็มาลองใช้งานได้ แต่โดยรวมผมว่ามันยืนตำแหน่งไม่ค่อยเก่งครับ ยืนตำแหน่งลายอะไรเงี้ยยืนไม่ค่อยเก่งเพราะว่า work rate มันเป็นสูงๆนะครับทำให้บางครั้งอาจจะหลุดตำแหน่งบ้างในบางจังหวะนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับอ่า S บวกก็จะมีอ่าที่ผมว่า meta สุดๆเลยนะครับ ก็จะมีลูซิโอฟันไดแล้วก็น้ำมันนะครับ นี่คือแบบดีที่สุดแล้วในความคิดผมนะครับ แล้วก็รองลงมาก็จะมีนี่ครับบองคิมินเจ S นะที่สามารถใช้งานได้ค่อนข้างดีราคาอาจจะแพงนิดนึง แล้วก็ A บวกก็ใครงบน้อยก็สามารถจัดได้เพราะเพราะว่า A บวกส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเตะที่ราคาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแรงสามารถจับต้องได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลย แล้วก็เป็น A ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน พวก tier A ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็ B ผมว่ายังแย่นิดนึงยังแย่อยู่นะครับ ก็โอเค ก็จบกันไปเพียงเท่านี้สำหรับการจัด tier list ในตำแหน่ง ซี บี นะครับ ก็จะมีนักเตะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวไหนที่ผมไม่เพิ่มเข้ามาก็ขออภัยด้วยบางทีผมก็เพิ่มมาไม่หมดนะครับ ไล่ไปไม่หมดนะครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์สอบถามกันได้ครับว่าตัวนี้โอเคไหมหรือดีไหมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ เจอกันใหม่ครับ